สนับสนุนโดย M Game ดอกจันสี่เก้าเก้าสองหนึ่งหนึ่ง
กลับมาเจอกันต่อครับผมกับเบรกสุดท้ายของเรากับรายการ Monday Monday ซึ่งช่วงนี้ครับผมเรามีสปอนเซอร์ใจดีอย่าง
มันเดย์มันเดย์ M Game ดอกจันสี่เก้าเก้าสองหนึ่งหนึ่งครับผมเกมทางมือถือหกเกมหกสไตล์มาให้สนุกกันมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยจ้า
สุดยอดเช่นเคยเลยนะครับผมเกมหกตามีรางวัลแจกแบบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด
เอาละครับผมเข้าเรื่องของเราดีกว่ากับช่วงนี้ตอบจดหมายซึ่งเรามีคำตอบ Facebook จากทางบ้านแล้วด้วยกับคำถาม sentai ในดวงใจของพวกท่านนั่นเองอ่า
ถูกต้องครับผมเริ่มต้นที่คนแรกเลยนะครับกับน้องชายอากิยามาคาวะครับขอตอบชินเคนเจอร์ค่ะเพราะว่าบูหล่อ slash slash โดนตบ ต้องบอกโดนตบนี่คือ
โอ้
บูหล่อบูหล่อ
แย่งชิงกันหลายคนเลย
ใช่ครับ
หล่อจริงไหมครับ
หล่อจริง
รอ
ไอ้
ค่ะแต่ว่าเลดหล่อ
จริงครับ
ยา
กว่าค่ะ
เอาละฮะ
เลดหล่อกว่าค่ะ
เลสหล่อกว่าหมายถึงพี่โอ๊ตคุณเลสหล่อกว่า
ขอบคุณมากครับ
แน่นอนค่ะ
โอเคต่อเนื่องเลยดีกว่าครับผมกับน้องคิโดยูโตะครับกระบวนการอนาคตไทม์เรนเจอร์ขอเป็นกระบวนการแรกครับที่เกี่ยวกับการปกป้องกาลเวลาจากพวกปีศาจที่ต้องการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ในศตวรรษที่ยี่สิบสี่
ไม่ใช่แล้วครับ
โง่
ก็ติดอันดับของเราด้วย
ใช่
ใช่
อันดับที่เท่าไหร่นะ
อ่า
ห้าโอ้โหเจ๋งถือว่าแม่นนะ
จากน้องเมกามิฮิคาริครับผมชื่อน่ารักด้วย
เน้นครับว่าเมกามิฮิคาริเขาบอกว่าเป็นคนใกล้ตัวพวกนี้มากครับผม
เขาคือหนึ่งเขาคือหนึ่งในเอ่อสมาชิก SENTAI THAILAND
ใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ
ฝากพูดอะไรถึงน้องคนนี้ไหมฮะ
ก็คือก็
รักลูกนะ
รักทุกนะครับ
เออ รักด้วยนะครับรักด้วยไอ้ยารักนะครับ
อ่านดีกว่าครับผม
อ่าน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 มา
โกโก้ไฟว์ค่ะเพราะพวกพี่น้องทัตสึมิไม่ได้เก่งกันทุกคน
จ้า
แล้วก็ถึงจะสู้แต่แพ้แต่อ่ะสู้ถึงจะสู้แพ้แต่ก็คือสู้ขึ้นมาได้อีกครั้งเสมอ
อ่า
และก็ฝั่งตัวร้ายบ้างนะคะประทับใจในความเป็นพี่น้องของจิลฟิตาและดินัสมากวงเล็บแบบน้องสาวยอมตายเพื่อพี่ชายเพราะน้องสาวของผมไม่น่ารักขนาดนั้นหรอก
โอ้โห ขนลุกเลยนะฮะสมเป็นหนึ่งในทีม SENTAI-THAILAND จริง
โอ้
จัดมาเป็นที่ขนลุกเลยอ่ะลุกตั้งแต่หัวถึงเท้าเลยอ่ะตอนนี้ครับผมคุณเรสครับผมจัดไป
ใช่ ต่อดีกว่าครับผม นักศึกษาโรงเรียนช่างกลยมทูตครับ
<laughs> ชอบจัง
มาจิเรนเจอร์ผมเพราะว่าผมว่าเป็นขบวนการ sentai ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์เลยทั้งเนื้อหาและความสมจริงของเนื้อเรื่อง
อ่า โอ้ยตรงจุดนี้
ชาบูชาบู
ใช่
เอาให้เสริมให้เสริมเลยครับคุณน้องว่าไงครับน้องหมีครับ
ก็ก็เป็นวงการที่จะว่าแปลกมากที่ว่าเขาใช้เวทมนต์ในการต่อสู้อะค่ะ
ถูกต้อง
แล้วก็ส่วนตัวนะคะอาจารย์เขารู้หล่อมากค่ะประทับใจค่ะ
โอเค
โอเค
นะเขาบอกว่าตอนที่มาจิเรนเจอร์มาเนี่ยผมชื่นชอบมากผมมองว่าเรื่องนี้เจ๋งที่สุดในประวัติศาสตร์ละ
ต่อดีกว่าครับ
แฟนคลับเยอะแฟน
จัดไปครับผม
นี่เลยโบโยวิงสเตอร์นะครับผมต้องคาคุเรนเจอร์คลาสสิกตลอดกาลถึงจะนานแต่ก็เป็นตัวพี่นินจาคาถาต้องชิดซ้ายนั่น
อ่า ถูกต้อง
เขาจะมีท่านี่แต่ทุกคนจะทำท่าเป็นหมด
เพราะเขาเพราะเขามีเพราะเขามีวิชานินจาแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์อลังการงานสร้างหุ่นยนต์ร่างเทพ
ต้องขอบอกว่าท่าการแปลงร่างเนี่ยตอนนั้นเด็กๆเนี่ยชิดฮิตมาก
ครับ
ถึงขนาดเอาไม้ตีอะไรไม่รู้มาไขว้หลังอะ วิ่งไปวิ่งมาตลอดเวลา เฮ้ยผมก็เป็นมีขนมแถมอะไรผมก็ซื้อทิ้งขนมเอาของเล่น
ชอบ นั่นครับเรนเจอร์
ผมมั่นใจว่าเป็นหลายคนอ่ะ
อ๋อ
คนสุดท้ายเราดีกว่าครับผมกับน้องพานุพงศ์ครับขบวนการวิหกสายฟ้าเจ็ตแมนเป็นขบวนการแรกที่ฉายในไทยครับ
ใช่ไหม
อืมไม่ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่แรกนะฮะต้องบอกไม่ใช่แรกครับขบวนการแรกคือ
ไม่ใช่แรกครับไม่ใช่
โกเรนเจอร์นะครับ
ถูกต้องครับ
โกเรนเจอร์ตั้งแต่ตัวแรกเลยเหรอ
ตัวแรกเลยครับ
แรกแรกเลย
แม่สุดยอดนะประเทศไทย
ภาษีผู้พิฆาตมาและนี่คือทั้งหมดของเรานะครับแน่นอนว่าน้องๆทางบ้านเนี่ยส่งจดหมายอ่าส่งข้อความมาเยอะมากเราไม่สามารถอ่านได้หมดนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเราอ่านหลังไมค์กันชัวร์นะครับผมส่งมาได้เยอะๆครับผมสุดท้ายละไหนๆก็แขกรับเชิญของเรามาถึงที่ครับอยากให้ฝากผลงานถึงน้องๆทางบ้านหน่อยดีกว่าครับผม
ครับ ครับ อ่า ครับ
ก็ใครที่เอ่อชื่นชอบกระบวนการห้าสีนะครับ ก็ติดตามพวกเราได้นะครับเกาะติดชีวิตได้เลยนะครับที่แฟนเพจนะครับ SENTAI-THAILAND นะครับ
จ้ะ อ่า ครับ
โดยการเอ่อ search นะครับ sentai ขีดไทยแลนด์
ครับผม
Facebook นะครับ ก็จะเจอแฟนเพจเรามีของฝากให้พิธีกรด้วย
ว้าวปลื้ม
อุ้ยตาย
วันนี้
อ่ะ
มาเป็นแบบขีบสมบัติเลยนะครับ
แม่เจ้า
วันนี้คือของที่ให้เอ่อพิธีกรนะครับก็คือเป็นของที่ล้ำหน้ากว่าโบไคเจอร์อีกนะครับ
ครับผม จริงป่ะครับ
นะครับ
ปลื้มเลยทีเดียว
แทนแทนแทนเดี๋ยวให้กล้องซูม
ไหนดูหน่อยครับ
นั่นแท้ไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่นะครับผมอันนี้ของศัตรูเรา
ใช่ครับ
โอเคครับผม
เป็นธงครับผม
ดีใจค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้กล้องซูม
ฮะ
นี่เลย
กระบวนการโกบัสเตอร์ครับผม
พระเจ้าหมายล่าสุดกิ๊บกิ๊บนะฮะ
ใช่ก็คือเป็นอ่าเดี๋ยวเป็นสีขาวกับสีดำนะครับ
ครับผม
เป็นเป็นตาของสัญลักษณ์กระบวนการโกบัสเตอร์เลยนะครับ
ครับผม อ่า
อ่ามอบให้ทั้งทั้งสองคนเลยครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากครั
บั
บโอ้โหนะครับสวยงามเลยทีเดียวและนี่คือทั้งหมดของรายการเราครับผมขอบคุณทาง
ว้า
SENTAI-THAILAND ด้วยขอบคุณกันเลยครับแหมยังก็มาอีกเรื่อยๆนะฮะทางรายการเรายินดีต้อนรับเสมอเลยทีเดียว
และไงก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยกับ M Game ดอกจันสี่เก้าเก้าสองหนึ่งหนึ่งจ้า
ครับผมแล้วก็เจอกันได้ใหม่นะครับวันจันทร์หน้าห้าโมงเย็นเป็นต้นไปสำหรับวันนี้ออเดอร์คูแมน
และกับผมโอตคุเรนเจอร์เรดโดโหมดโกบัสเตอร์
แล้วก็
เซน
SENTAI-THAILAND ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บบ๊ายบาย
สนับสนุนโดย M Game ดอกจันสี่เก้าเก้าสองหนึ่งหนึ่ง